ส่องความรวยพระเอกดังธุรกิจเยอะมากแถมโสดสนิทด้วยนะรู้ยัง อีกหนึ่งพระเอกมากความสามารถที่นอกจากจะหล่อแล้วเขาทั้งเก่งและรวยเวอร์สำหรับอินสารินรณเกียรติ วันนี้เจ้าตัวได้เปิดใจแบบหมดเปลือก ทั้งครอบครัวการทำงานและความรักในรายการ Woody FM ทราบมาว่าอินเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป๊ะมากพอสมควรต้องเป๊ะขนาดไหน ประมาณนึงครับ จะรู้สึกว่าอินสารินเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ เป็น product ที่เป็น entertainment คนที่จะ enjoy กับเรามาก จากหน้าการแต่งตัวก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด ก่อนเข้าวงการคุณก็เป็นคนรู้จักเยอะแล้วตั้งแต่ในมหาวิทยาลัย แล้วการเป็นคนที่รู้จักเยอะคิดว่าบุคลิกของเราหรือว่าตัวเราต้องเปลี่ยนหมวด หรือว่าต้องมีหลาย layer ไหม ในความตั้งใจอินไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น เราไม่ได้อยู่ดีๆ จากคนธรรมดาคนหนึ่งแล้ว วันพรุ่งนี้เราจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโดยทันที มันจะเป็นลักษณะค่อยๆก้าวขึ้นบันได เพราะฉะนั้นอินจะมีความชินในการอยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลา เราก็จะรู้สึกว่าเป็นคนของสาธารณะอยู่ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว ทำอะไรในที่สาธารณะเราก็จะค่อนข้างระมัดระวัง ระวังในการพูด ระวังในการเดิน ในการคิดต่างๆอยู่แล้ว โดยอัตโนมัติจากคุณมีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่แฟนคนแรกตอนประถมครับ ช่วงป.5 ถึงป.6 ครับ คบกันมาประมาณ 2-3 เดือน ส่วนแฟนคนที่ 2 คบนานที่สุด เจอกันตอนเรียนพิเศษช่วงม.3 ม.4 แล้วก็อยู่จนถึงมหาลัยครับ ความรักของคุณเป็นแบบไหนในตอนนั้น จะเป็นเรื่องราวความรักที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา เป็นรักแบบดิสนีย์ อย่างวันครบรอบ1เดือนให้ดอกไม้ให้แหวนเพชรค่อนข้างเต็มที่แล้วในวัยเรียนจบมาแล้วทำงานแล้วความรักเป็นแบบไหน ปัจจุบัน status ผมโสดครับ แล้วก็โสดมาเป็นปีๆแล้วด้วย ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดอะไร แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงชีวิตที่ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรัก ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาตลอดครับ แต่ว่าเราเองไม่ได้สามารถโฟกัสในเรื่องนั้นเท่าไหร่ อินเป็นคนอายุน้อย100โปรเจกต์จริงๆแล้วเป็น partner ที่ไม่ค่อยได้แชร์ แล้วคนก็ไม่ค่อยเห็น คนจะรู้จักเราใน partner ดาราใช่ไหมครับ ในด้านธุรกิจต้องบอกเลยว่ามันกินเปอร์เซ็นต์ในชีวิตของอินอยู่ที่ 80% เลยครับ เราคิดตัวเองเป็นนักธุรกิจไม่ใช่นักแสดง อินเข้าออฟฟิศเช้าแล้วก็ออกเย็น พร้อมกับทุกๆคน แล้วก็จะเข้า 7 วันเป็นแบบนี้มา 2-3 ปีแล้วครับ เพียงแต่คนไม่ค่อยได้เห็นตรงนั้น 1 เดือนแล้วจะออกมาเป็นนักแสดงแค่ 2-3 วัน สิ่งที่เริ่มทำมาจากเราเป็นคนที่ชอบค้าขาย แล้วก็พยายามจะดูเทรนตลอดเวลา คือมีโปรเจกต์อยู่ในหัวตลอดเวลาตั้งแต่เด็ก พอจบมาก็ได้เอาสิ่งที่เราคิดมาทำเต็มที่ ปัจจุบันก็มีทำอสังหาริมทรัพย์ต่อจากที่บ้าน community น้องใหม่ ร้านเบเกอรี่ แบรนด์เสื้อผ้าและเครื่องประดับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ